โกยกับผมนะคนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงแรงแรงไม่เปลี่ยนตักตักหลักไม่เปลี่ยนแปลงทำไงอ่ะคุยคนเดียวอ่ะก็ใส่อ่ะคลิปอยู่คลิปเกมนะเกันเนี่ยเก่งน้องไม่เบา่ะแต่ต้อดูนี่สายน่ะดูสิอะ 哦，呀呀呀！啊，哦，快点，一起哦，哦哦哦哦哦！你快，看，看，看，哎！哎！哎！我要叫嗨了！OK，OK，哈哥。 ไม่เลยอย่าเพิ่งเข้าอย่าไปเล่นดนรีอ่่อย่าเียวล่น้าถถู้ปไปโดนะลูกนะมันโดนมาทักถึงขเดีนี่ะปผสมไ้สาตันต้อางปุยเคนั้เป็่ต้นสูงหอประมาน ใผผดอดปครับก <Okay, S 1> ก็กขอรัรสวัสด,ดีฮะสวัสด,ดีฮะ